ไขข้อสงสัยของสังคมกันหน่อยนะคะสำหรับเรื่องราวของพลทหารเรือ สังกัดฐานทัพเรือกรุงเทพนะคะ ก่อนหน้านี้เขาสงสัยกันว่าติดเชื้อโควิด -19 หรือเปล่าเพราะว่าผลตรวจ 2 ครั้งแรกเนี่ยออกมาสวนทางกัน ปรากฏว่าไปตรวจครั้งที่ 3 แล้วนะคะโฆษกกองทัพเรือยืนยันเลยค่ะว่า ผลตรวจเป็นลบไม่ได้ติดเชื้อโควิด -19 นะคะเป็นรายงานมาจากพลเรือโทประชาชาติสิริสวัสดิ์โฆษกกองทัพเรือ ชี้แจงผลการตรวจหาเชื้อโควิด -19 จากโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ซึ่งเป็นการตรวจครั้งที่ 3 แล้วนะคะ ของพลทหารสุรเดชแสงจันทร์สังกัดฐานทัพเรือกรุงเทพช่วยราชการร้านสวัสดิการกองทัพเรือ ยืนยันอย่างเป็นทางการว่าไม่พบเชื้อโควิด -19 ทั้งการตรวจหาเชื้อจากลำคอตามวิธีปกติ และการตรวจหาเชื้อเพิ่มเติมด้วยวิธีการตรวจหาจากผลเลือดนะคะสาเหตุที่ต้องทำการตรวจถึง 3 ครั้ง เพราะว่าครั้งที่ 1 และครั้งที่ 2 ผลแลบมีความขัดแย้งกันนะคะ ดังนั้นตามหลักการวินิจฉัยจำเป็นต้องทดลองนำเชื้อในลำคอไปตรวจที่แลบของโรงพยาบาลที่ 2 เพื่อเทียบเคียงผล เพื่อให้ได้ผลที่ยุติ จึงมีการตรวจเพิ่มเติมด้วยการตรวจเลือดของคนไข้ค่ะทั้งนี้พลเรือเอกลือชัยรุดดิษฐ์ผู้บัญชาการทหารเรือ สั่งการและมอบนโยบายการปฏิบัติการต่างๆ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตั้งแต่ 26 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็รวมไปถึงการตรวจพบผู้มีอาการเข้าเกณฑ์สอบสวนโรคหรือว่าผู้ที่มีอาการไม่เข้าเกณฑ์สอบสวนโรค ทุกฝ่ายไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าการติดเชื้อโควิด -19 ในสภาวะปัจจุบันก็อาจเกิดขึ้นได้กับทุกคนไม่ใช่เรื่องเสียหายที่จะต้องไปปกปิด แต่เมื่อผลตรวจทางการแพทย์ยังไม่ได้ข้อยุติ สังคมก็จะต้องไม่ละเมิดสิทธิของผู้ป่วย และการนำเสนอข่าวก็ควรรอให้ทราบความชัดเจนก่อนสำหรับกำลังพลที่เกี่ยวข้องใกล้ชิดกับพลทหารสุรเดชก็ก่อนหน้านี้นำไปกักตัวสังเกตอาการที่อาคารรับรองสัตหีบนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการแสดงความรับผิดชอบต่อสังคม จากนี้ก็จะเตรียมตัวเดินทางกลับไปปฏิบัติหน้าที่ตามปกติค่ะ
คุณผู้ชมคะพาไปดูบรรยากาศที่สนามบินสุวรรณภูมิกันบ้างค่ะยังมีคนไทยจากต่างแดนนะคะเดินทางกลับภูมิลำเนากันอย่างต่อเนื่องล่าสุดเมื่อวานนี้เป็นคนไทยที่ตกค้างจากแอฟริกาใต้และเกาหลีใต้ค่ะเดินทางกลับสู่ประเทศไทยแล้วนะคะแต่ว่าพบว่าในกลุ่มนี้เนี่ยมีคนที่มีไข้สูงจำนวน5รายด้วยกันค่ะนี่คือบรรยากาศที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิสมุทรปราการพลเอกปริพัฒน์พลาสินรองเสนาธิการทหารนายกิติพงศ์กิติขจรรองผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิสายปฏิบัติการ1เจ้าหน้าที่สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหมกรมควบคุมโรคและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้รอรับคนไทยในต่างประเทศเดินทางกลับสู่ประเทศไทยนะคะเมื่อวานนี้มี2เที่ยวบินค่ะเที่ยวบินแรกเดินทางมาจากเกาหลีใต้มีจำนวนผู้โดยสาร149คนทั้งหมดพอถึงประเทศไทยก็ต้องผ่านการคัดกรองนะคะนี่ค่ะเจ้าหน้าที่ยืนรอคือต้องคัดกรองกันอย่างเข้มงวดเลยแล้วพอตรวจเนี่ย149คนไปพบว่ามีไข้สูง3คนด้วยกันเจ้าหน้าที่ก็ส่งกักตัวไป14วันนะคะในสถานที่ของรัฐที่จัดหาเอาไว้ให้ส่วนเที่ยวบินที่2ค่ะเดินทางมาจากแอฟริกาใต้ค่ะผู้โดยสารทั้งหมด 135 คน ทั้งหมดก็ผ่านการตรวจคัดกรอง ก็พบว่ามีผู้ที่มีไข้สูง 2 คนด้วยกัน ส่วนที่เหลืออีก 133 คนก็ถูกส่งตัวไปกักตัว 14 วัน ตามมาตรการของทางรัฐที่โรงแรมในพัทยาจังหวัดชลบุรีค่ะ
ส่วนที่ตลาดนัดจตุจักรเองก่อนหน้านี้ตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคมก็ได้ประกาศให้ผู้ค้าทำเปิดการค้าตามปกติได้แล้วนะคะแต่เป็นเฉพาะในส่วนของร้านค้าต้นไม้เท่านั้นค่ะล่าสุดเองมีการยืนยันแล้วนะคะว่าสุดสัปดาห์นี้ตลาดนัดจตุจักรจะกลับมาเปิดให้บริการตามปกติแล้วค่ะแต่ไม่รวมตลาดนัดตอนกลางคืนนะคะโดยนางวรยาวัฒนรัตน์รองปลัดกรุงเทพมหานครเปิดเผยถึงการเปิดทำการค้าภายในตลาดจตุจักรว่าสำนักงานตลาดกทมได้เปิดตลาดนัดจตุจักรให้ผู้ค้าทำการค้าตามปกติแล้วตั้งแต่ 3 พฤษภาคมที่ผ่านมาค่ะโดยผู้ค้าตลาดต้นไม้สามารถเปิดทำการวันอังคารเวลาเที่ยงถึง 6 โมงเย็นวันพุธถึงพฤหัสบดีเวลาตี 5 ถึง 6 โมงเย็นสำหรับร้านค้าประเภทอื่นๆที่จำหน่ายสินค้าในวันเสาร์และวันอาทิตย์จะเริ่มเปิดตั้งแต่วันเสาร์และวันอาทิตย์ที่ 9-10 พฤษภาคมระหว่างเวลาตี 5 ถึง 6 โมงเย็นโดยจะไม่มีตลาดนัดกลางคืนและลานผู้ค้าเร่ในวันเสาร์อาทิตย์เนื่องจากยังอยู่ในช่วงเวลาเคอร์ฟิวค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ถึงแม้ว่าพรุ่งนี้ตลาดจตุจักรจะเปิดแล้ว แต่ว่าเราจะใช้ชีวิตเหมือนเดิมไม่ได้แล้วนะคุณเน จะไปเดินตามปกติซื้อของแบบนี้ไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตใหม่เป็น New Normal เนี่ยแหละค่ะ เรื่องนี้สำนักงานตลาดกทมเองเขาก็เตรียมที่จะมีมาตรการต่างๆ พาไปดูกันหน่อยเริ่มแรกเลย คือเขาจะมีการขีดสีตีเส้น เพื่อกำหนดระยะห่างระหว่างบุคคลภายในตลาดอย่างชัดเจนเลยนะคะ อันนี้เป็นแฟ้มภาพคือคุณผู้ชมจะเดินกันแบบนี้ไม่ได้แล้ว จะมาเบียดเบียดเสียดแบบนี้ก็ไม่ได้เช่นเดียวกัน รวมถึงทุกประตูเข้าออกของตลาดจะมีบริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ แล้วก็อ่างล้างมือนะคะ แล้วก็กำหนดให้ผู้ค้าพร้อมกับผู้ซื้อเนี่ยต้องสวมใส่หน้ากากอนามัยทุกคน แล้วก็จะมีการทำความสะอาดห้องสุขาทุกๆ 2 ชั่วโมงด้วยค่ะ ส่วนร้านที่จำหน่ายอาหารนะคะ ได้มีการขอความร่วมมือให้จัดการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลภายในร้าน แล้วก็แนะนำว่าเน้นคือให้ซื้อกลับบ้านดีกว่ามานั่งที่ร้าน แต่หากว่าเลี่ยงไม่ได้จะต้องนั่งทานที่ร้าน ร้านเองก็จะต้องมีฉากกั้นนะคะ หรือว่าเว้นระยะห่างอย่างน้อยเนี่ยเมตรครึ่งขึ้นไป ส่วนร้านไหนที่ขายเสื้อผ้าเครื่องประดับรองเท้ากระเป๋า เดี๋ยวเขาจะมีการจำกัดนะคะ จะเข้าไปแย่งซื้อของในร้านไม่ได้แล้ว เดี๋ยวจะให้เข้าครั้งละประมาณ 5 คน ร้านไหนใหญ่หน่อยก็เข้าได้ครั้งละประมาณ 10 คนแบบนี้นะคะ เรื่องนี้เองสำนักงานตลาดกทมจะมีการประชุมเพื่อจะประเมินสถานการณ์ในทุกสัปดาห์ ทั้งนี้ก็ขอความร่วมมือผู้ประกอบการ แล้วก็ผู้มาใช้บริการด้วยนะคะ ให้ปฏิบัติตามกฎอย่างเคร่งครัดด้วยค่ะ
ส่วนที่การกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.หัวหมากได้เปิดสนามกีฬาให้ประชาชนได้มาออกกำลังกายกันเป็นวันแรกแล้วนะคะ โดยส่วนที่เปิดให้บริการก็ได้แก่สนามฟุตบอล1สวนสุขภาพและรอบราชมังคลากีฬาสถานทั้งชั้นล่างและชั้นบนและบริเวณพื้นที่โดยรอบ โดยจะเปิดบริการ 2 ช่วงเวลาก็คือช่วงเช้าตั้งแต่ตี 5ถึง9โมงเช้าและช่วงเย็นเวลา4โมงเย็นถึง2ทุ่มก็มีข้อปฏิบัติก็คือห้ามผู้ที่มีไข้ไอหรือว่ามีน้ำมูกเข้ามาใช้บริการ ส่วนผู้ที่เข้ามาภายในการกีฬาแห่งประเทศไทยต้องใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้ายกเว้นขณะออกกำลังกายและขณะออกกำลังกายก็จะต้องมีการเว้นระยะห่างทางสังคมค่ะด้านประชาชนที่มาออกกำลังกายในช่วงเช้าวันนี้บอกว่าเมื่อรัฐเนี่ยมีมาตรการผ่อนคลายให้เปิดสนามก็กลับมาวิ่งที่สนามกีฬาเหมือนเดิมแต่ก็ได้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมพอวิ่งเสร็จก็แยกย้ายกันกลับบ้านไม่ได้มีการนั่งพูดคุยกันเหมือนเมื่อก่อนค่ะ
ห่างกันหน่อยผม เช้าๆผมว่ายังคนน้อยๆอย่างนี้ยังโอเคนะยังไม่เท่าไหร่แต่ช่วงเย็นๆเนี่ยผมว่ามันเยอะจะคุมยาก ต่างคนต่าง มากันเยอะๆครับ ช่วงเช้าเนี่ยผมว่ายังขนาดนี้โอเคมันยังมีระยะเว้นระยะห่าง <laughs> ผมไม่วิ่งชิดกันไม่ค่อยคุยกันอยู่แล้ว <laughs> ส่วนมากไปวิ่งข้างนอกก็วิ่งเสร็จแล้วก็บ้านใครบ้านมัน
ไม่จับกลุ่มคุยกันกลับบ้านเลยใช่ไหมคะ
มันไม่มีครับกลับเลยทำงานเลย แล้วก็เช้าก็เจอกันอีกรอบประมาณเกือบทุกวันแหละผมว่าให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นิดนึง อย่างเช้าๆนี้จะมีการเข้าออกก็คุณอย่า ฝ่าฝืนอย่าไปขัดขืนเขา รอบเย็นเขาอาจให้เป็นรอบคุณก็ มาเป็นรอบตามที่เขา แนะนำประมาณนะผมว่ามันจะปลอดภัยขึ้น